สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัด 3.11 ขอนะครับ ในแบบฝึกหัดเนี้ยมันมีอยู่หลายข้ออยู่เหมือนกัน ผมก็เลยจะแบ่งเป็น 2 คลิปนะครับสำหรับคลิปแรกนี้ก็คือเฉลยข้อ 1-12 นะครับ โจทย์ปัญหาเอามาจากหนังสือเรียนสสวทชั้นม.4 นะครับ บทที่ 3 เรื่องจำนวนจริง แล้วก็ใน 3.11 ขอก็คือเรื่องการแก้อสมการพหุนามที่มีค่าสัมบูรณ์นะครับสำหรับคนที่แวะมาดูแล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดเอกสารนะครับ สามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ฟรีนะครับ ซึ่งผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารเนี่ยไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนะครับ ขอเริ่มเลยนะครับ มาดูการแก้สมการข้อ 1 นะครับ ข้อแรกก็คือเราจะนึกถึงทฤษฎีบทที่บอกว่าเวลามี absolute x น้อยกว่า a เนี่ย เราถอด absolute มาจะเป็น x น้อยกว่า a มากกว่าลบ a นะครับนั้นอย่างเช่นในข้อ 1 เนี่ย มันโจทย์คือ absolute x ลบ2น้อยกว่า1นะครับ ผมก็ถอดออกมาได้เป็น x ลบ2น้อยกว่า1มากกว่าลบ1พอเอาบวก 2 ก็จะได้ 3 กับ 1 นั่นเอง ดังนั้นเซตคำตอบของอสมการคือช่วงเปิด 1 3 นะครับ ตามนี้ แล้วก็พอข้อ 2 เนี่ย ผมก็จะนึกถึงทฤษฎีบทที่บอกว่า absolute x มากกว่า a เนี่ย ก็ต่อเมื่อ x มากกว่า a หรือ x น้อยกว่าลบ a นะครับ นั้นข้อ 2 นะครับ มันคือ absolute x บวก3มากกว่า 5 เวลาถอดออกมาก็คือ x บวก3มากกว่า 5 หรือ x บวก3น้อยกว่าลบ 5 แก้ออกมาก็มี x มากกว่า 2 หรือ x น้อยกว่าลบ8นะครับหรือก็คือ union กันนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีสองอันนี้นะครับ น้อยกว่าลบ8อันหนึ่งกับมากกว่า 2 ก็คือเซตคำตอบคือช่วงเปิดลบ infinity เปิดลบ8 union เปิด 2 เปิด infinity นะครับ ตามนี้ ต่อไปข้อ 3 นะครับ ผมก็จะนึกถึงอสมการ absolute x มากกว่าเท่ากับ a เนี่ยถอดออกมาก็เป็น x มากกว่าเท่ากับ a หรือ x น้อยกว่าเท่ากับลบ a นะครับ ดังนั้นข้อ 3 เนี่ย โจทย์คือ absolute 3x บวก 5 มากกว่าเท่ากับ 4 พอถอด absolute ออกมาก็คือ 3x บวก 5 มากกว่าเท่ากับ 4 หรือ 3x บวก 5 น้อยกว่าเท่ากับลบ 4 แล้วก็แก้อสมการไปตามปกตินะครับ ก็จะเป็นอันนี้ลบ 1 แล้วก็ลบ1ส่วน 3 อีกตัวก็จะเป็นลบ 9 พอหารด้วย 3 ก็เหลือลบ 3 นะครับ ดังนั้นมันก็จะมีลบ 3 ลบ1ส่วน 3 ตรงนี้ มีมากกว่าเท่ากับลบ1ส่วน 3 กับน้อยกว่าเท่ากับลบ 3 เราเอา2อันนี้มา union กันนะครับ ก็เลยเซตคำตอบก็เป็นเปิดลบ infinity ปิดที่ลบ3 union ปิดลบ1ส่วน 3 เปิด infinity นะครับ ตามนี้ ต่อไปมาดูข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 ผมจะนึกถึง ทฤษฎีบทที่บอกว่า absolute x น้อยกว่าเท่ากับ a เนี่ยถอดออกมาก็จะเป็น x น้อยกว่าเท่ากับ a แล้วก็มากกว่าเท่ากับลบ a นะครับ ข้อ 4 เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ โจทย์คือ absolute 2x ลบ1นะครับน้อยกว่าเท่ากับ 11 พอถอดออกมาก็เลยน้อยกว่าเท่ากับ 11 มากกว่าเท่ากับลบ 11 พอบวก 1 ก็จะมี 12 กับลบ 10 พอหารด้วย 2 ก็มี 6 แล้วก็ลบ 5 นะครับ ดังนั้นเซตคำตอบคือช่วงปิดลบ 5 6 แบบนี้นะครับ ก็เลยจบข้อ 4ข้อ1ถึง4มันก็เป็นการทบทวนการใช้ทฤษฎีบทตรงๆนะครับอาจจะลืมว่าเวลาจะใช้ทฤษฎีบทพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้อยกว่า a มากกว่า a มากกว่าเท่ากับ a หรือน้อยกว่าเท่ากับ a เนี่ยพวกนี้เป็นทฤษฎีบทที่ใช้ได้เฉพาะเวลาที่ a เป็นบวกนะครับ อันนี้ผมเผื่อไว้เฉยที่ไม่พอคราวนี้มาดูข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 ข้อ 6 คราวนี้เนี่ยแหละครับข้อ 5 เนี่ยมันใช้ทฤษฎีบทโดยตรงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นบวกหรือเปล่านะครับ ดังนั้นก็เลยอาจจะต้องใช้วิธีอื่น มาดู ข้อ 5 กันเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงดี ก็คือที่ผมบอกไปว่าถ้าจริงๆถ้านึกไม่ออกเนี่ยก็คือแค่แก้โดยใช้นิยามแค่นั้นเองนะครับ อย่างเช่นข้อ 5 ถ้าผมใช้นิยามนะครับ ใช้นิยามนะ แก้2 absolute x ลบ2มากกว่า x เนี่ยเราก็คือแบ่งกรณีออกเป็น 2 กรณีตามค่าที่อยู่ใน absolute นะครับนั้นกรณีที่ 1 ก็คือ กรณีที่ตัวใน absolute เนี่ยมากกว่า0นะครับ แล้วก็กรณีที่ 2 ก็คือกรณีที่มันน้อยกว่า 0 เวลาตัวนี้มากกว่าเท่ากับ0เนี่ยก็ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาได้ตามปกติก็เป็น 2x ลบ2มากกว่า x นะครับ แล้วก็แก้ออกมา ก็จะเป็น x มากกว่า 4 แล้วเราต้องเอา 2 อันนี้มา intersect กันด้วยนะครับ อันแรกมันคือ x มากกว่าเท่ากับ2อันที่ 2 คือ x มากกว่า 4 พอ intersect กันก็จะเป็นรูปนี้นะครับ 2 4 มีมากกว่าเท่ากับ 2 กับมากกว่า 4 นะครับ intersect กันก็คือมากกว่า 4นั้นคำตอบก็คืออย่างนี้ ต่อไปมาดูกรณีที่ 2 ครับ x ลบ2น้อยกว่า0เนี่ย พอตัวข้างในน้อยกว่า0เวลาถอด absolute ออกมาก็ต้องใส่ลบนะครับ ก็เลยออกมาเป็นลบ2 x ลบ2มากกว่า x นะครับ แล้วก็แก้ไปตามปกติ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ พอจะเอาลบ3หารก็เปลี่ยนเครื่องหมายไว้ ด้วยนะครับ จะได้ไม่ ผิด จะได้ไม่ลืมนะ เปลี่ยนไว้เลยปุ๊บออกมาเป็น x น้อยกว่า4ส่วน3แล้วเราก็เอาไป intersect กับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือ x น้อยกว่า2อันรูปมันก็จะเป็น อันนี้ 2 4ส่วน3แล้วก็น้อยกว่า2 intersect กับน้อยกว่า4ส่วน3ก็เลยตรงนี้ ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาคำตอบของแต่ละกรณีนะครับมา union กันก็คืออันนี้ union กับอันนี้นะครับก็เลยออกมาเป็น ตัวนี้นั่นเองนะครับก็เลยจบข้อ 5 ต่อไปมาดูข้อ 6 นะครับ ข้อ 6 เนี่ยก็จะทำแบบข้อ 5 ก็ได้ก็คือใช้นิยามนะครับหรืออีกแบบก็คืออาจจะใช้ดัดแปลงตามทฤษฎีบทก็ได้ก่อนอื่นผมใช้นิยามให้ดูก่อนก็แล้วกันนะครับ เราจะใช้นิยามแก้อสมการนี้นะครับ absolute 3x บวก4น้อยกว่าเท่ากับ x บวก2เนี่ยก็เหมือนเดิมครับเวลาใช้นิยามเราก็จะแบ่งกรณีการคำนวณเนี่ยตาม ตัวที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์นะครับกรณีแรกก็คือตัวนี้มากกว่าเท่ากับ0นะครับ แล้วก็กรณีที่ 2 ก็คือ ตัวใน absolute เนี่ยน้อยกว่า0เวลาตัวใน absolute มากกว่าเท่ากับ0เนี่ยเราก็ถอดออกมาได้เลยนะครับก็เป็น 3x บวก4น้อยกว่าเท่ากับ x บวก2แล้วก็แก้ไปตามปกติก็จะเป็น x น้อยกว่าเท่ากับลบ1นะครับพอได้อะไรมาอย่าลืมเอา intersect กับตัวที่เราตั้งไว้นะครับดังนั้นมันก็จะมี x มากกว่าเท่ากับลบ4ส่วน3กับ x น้อยกว่าเท่ากับลบ1นะครับดังนั้นเวลาวาดรูปก็คือตรงนี้ มากกว่าเท่ากับลบ4ส่วน3แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับลบ1เนี่ยมันก็จะได้ออกมาตามนี้นะครับถ้าใครมองไม่ออกก็แค่ดู เป็นเนี่ยมากกว่าเท่ากับลบ4ส่วน3เป็นรูปนี้นะครับแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับลบ1ก็เป็นรูปนี้พอ intersect กันก็คือช่องนี้นะครับ โอเคเสร็จ1กรณีนะครับนี่คือคำตอบของกรณีที่1พอกรณีที่2ตัวใน absolute นะครับมันน้อยกว่า0ดังนั้นเวลาถอดออกมาก็ใส่ลบนะครับก็เลยเป็นลบของ 3x บวก4น้อยกว่าเท่ากับ x บวก2แล้วก็คำนวณไปตามปกตินะครับ พอลบ4หารนี่อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ แล้วพอได้คำตอบอะไรมาก็อย่าลืม intersect กับ กรณีนะครับซึ่งกรณีของเราคือน้อยกว่าลบ4ส่วน3อันนี้คือมากกว่าเท่ากับลบ3ส่วน2รูปก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มากกว่าเท่ากับลบ3ส่วน2น้อยกว่าลบ4ส่วน3นั่นเองนะครับงั้นคำตอบในกรณีนี้ก็คือ แบบนี้นะครับ เวลาเขียนเส้นจำนวนอย่าลืมเขียนเรียงจากน้อยไปมากด้วยนะครับ อย่างเช่นข้อนี้ถ้าไม่แน่ใจก็ควรจะตรวจอีกรอบด้วยนะครับ ว่ามันเราเรียงจำนวนถูกไหม ก็คือ3ส่วน2กับ4ส่วน3เนี่ย ถ้าเราคูณไขว้ดูก็จะเห็นว่า3ส่วน2มากกว่านะครับ แล้วก็พอใส่ลบทั้งสองข้างเนี่ยมันก็เลยน้อยกว่า ดังนั้นแสดงว่าอันนี้นะครับผมเรียงจากน้อยไปมากถูกแล้ว ดังนั้นก็คือได้คำตอบเป็นอันนี้ละ แล้วเราก็เอาคำตอบในกรณีที่2นะครับ คืออันนี้ กับอันนี้นะครับ union กันนะครับ union กัน อันนี้มัน union กันง่ายนะเพราะมันต่อกันพอดีก็คือจากนี่ไปนี่แล้วก็ต่อด้วยอันนี้เลยเนี่ย ก็เลยเป็นจากตัวนี้ถึงตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครมองไม่ออกก็แค่วาดรูปอีกรอบนึงแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะเป็นรูปประมาณนี้ครับลบ3ส่วน2แล้วก็ ลบ4ส่วน3แล้วก็ลบ1เนี่ย ตอนแรกมันเป็นอันนี้นะครับ ก็เลยรูปก็จะเป็นปิดตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็อันที่2คืออันนี้เนาะที่เราเอามา union เนี่ย มันก็เป็นปิดตรงนี้ แล้วก็ ปิดตรงนี้งั้นเวลา union กันก็คือมันเชื่อมกันตรงนี้นะครับ ก็เลยเป็นลบ3ส่วน2ลบ1ปิดช่วงปิดนะครับ ก็เลยตอบตามนี้ ก็เลยจบข้อ6นะครับ คราวนี้ข้อ6เนี่ยเรา ใช้การดัดแปลงตามทฤษฎีบทได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลอกโจทย์ก่อน 3x บวก 4x บวก2โอเคครับ ดังนั้นตรงนี้ ถ้าเราจะใช้การดัดแปลงตามทฤษฎีบทก็คือเราก็แค่บอกว่า x บวก2เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ absolute 3x บวก4แล้วก็ 3x บวก4เนี่ย แบบใส่ absolute เนี่ยมันก็มากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น x ก็เลย x บวก2เนี่ยก็เลยมากกว่าเท่ากับ0ซึ่งก็คือ x มากกว่าเท่ากับลบ2ก็คือหมายความว่าเดี๋ยวเราแก้ ไปตามปกติ แล้วก็อย่าลืมเอามา intersect กับ x มากกว่าเท่ากับลบ2แค่นั้นเอง แก้ไปตามปกติก็คือตอนเนี้ยเราก็จะคิดเสมือนเป็นทฤษฎีบทที่บอกว่าเวลาเรามี absolute x นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ a เนี่ย โดยที่ a ตรงนี้มากกว่าเท่ากับ0นะ เราก็สามารถถอด absolute ออกมาได้เลยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ แล้วก็แก้ทีละอันนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามา intersect กัน อันแรกก็จะออกมาเป็นอันนี้ 4x นะครับ แล้วก็อันนี้ลบ6เอา 4 ไปหารก็เป็นมากกว่าเท่ากับลบ6ส่วน4ซึ่งก็คือลบ3ส่วน2ต่อมาอีกอันนึงครับ อันนี้แก้ออกมาเป็น 2x น้อยกว่าเท่ากับลบ2 x น้อยกว่าเท่ากับลบ1แล้วเราก็เอา2อันนี้ intersect กันนะครับ มันก็จะเป็น ลบ3ส่วน2ลบ1แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับลบ1นะครับเนี่ยได้คำตอบแล้ว แล้วอย่าลืมเอา intersect กับตัวที่เราเนี่ยทำไว้นะครับว่า x ต้องมากกว่าเท่ากับลบ2แต่ในข้อนี้ลบ2มันจะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ เวลา intersect กันคือได้ตัวเดิมคือตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยได้คำตอบออกมาเป็นอันนี้เลยนะครับ ปิดลบ3ส่วน2ปิดลบ1ซึ่งก็จะตรงกับ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เลยจบข้อ 6 ต่อไปเราก็มาดูข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 ก็ทำนองเดียวกับข้อ 6 นะครับ ว่าเราจะใช้นิยามก็ได้ หรือใช้การดัดแปลงตามทฤษฎีบทก็ได้นะครับ เช่นข้อ 7 ถ้าผมอยากใช้การดัดแปลงตามทฤษฎีบทเนี่ย ผมก็จะทำแบบนี้ครับโจทย์ก็คือ absolute x 2x บวก1เนี่ยน้อยกว่า 3x บวก2เราจะเห็นว่า 3x บวก2เนี่ยมันมากกว่า absolute 2x บวก1กับแล้วก็ absolute 2x บวก1เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไง 3x บวก2ต้องมากกว่า 0 ก็คือ x มากกว่าลบ2ส่วน3นะครับ อันนี้คือตัวที่เราเก็บไว้ intersect กับคำตอบที่เราแก้มานะครับ อันนี้ไม่ใช่มากกว่าเท่ากับนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมากกว่าตัวนี้ และตัวนี้มากกว่าเท่ากับ0เวลาถ่ายทอดเนี่ยมันก็จะใช้ตามตัวมากกว่าเฉยๆนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามากกว่าเท่ากับ 2 ที่เวลาออกมาก็จะเป็นมากกว่าเท่ากับด้วยนะครับ โอเค คราวนี้ เราก็มาแก้เหมือนใช้ทฤษฎีบทได้แล้วนะครับ ก็คือจากอันนี้นะครับ เรามองเป็น absolute x นะครับ น้อยกว่า a ได้แล้วนะครับ โดยที่ ตัวนี้มันเป็นตัวที่มากกว่า0แล้วนะครับ ก็เลยออกถอดออกมาเป็น absolute ออกมาเป็น x นะครับ น้อยกว่า a กับ x มากกว่าลบ a อย่างเงี้ย แล้วก็แก้มาทีละอันนะแล้วก็เอามา intersect กันนะครับ เป็นอันนี้กับ อันนี้ แก้อันแรกออกมาอันนี้ลบ 5x นะครับ แล้วก็น้อยกว่า 3 อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เป็นลบ3ส่วน5อันนี้ออกมาเป็น x นะครับ แล้วก็ลบ1เป็น x มากกว่าลบ1มากกว่าลบ3ส่วน5มากกว่าลบ1เวลา intersect กันนะครับ อันนี้ลบ1อันนี้ลบ3ส่วน5นะครับ เวลา intersect กันก็คือเหลือลบ3ส่วน5ตรงนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่ยังไม่ intersect นะครับ ก็คือลบ3ส่วน5ถึง infinity แต่ว่ามันต้องเอา intersect กับตัวนี้ด้วยนะครับลบ2ส่วน3ดังนั้นรูปมันก็จะเป็น ลบ2ส่วน3เดี๋ยวนะเช็คก่อนนะว่า3ส่วน5กับ2ส่วน3อันไหนเยอะกว่ากัน2ส่วน3 3ส่วน5เนี่ย ถ้าคูณไขว้จะเห็นว่าตัวนี้มากกว่า พอใส่ลบก็คือลบ2ส่วน3น้อยกว่าลบ3ส่วน5นะครับ ก็เป็นรูปนี้ เราก็เอา intersect กันนะครับ มันมีอันนี้ กับอันนี้ intersect กันก็คือตรงนี้นะครับ ก็เลยตอบอันนี้นั่นเองก็คือช่วงเปิดลบ3ส่วน5ไปถึง infinity นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดู ข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 เนี่ย ถ้าเราพยายามจะใช้การดัดแปลงตามทฤษฎีบทเหมือนในข้อ 6 หรือข้อ 7 มันจะไม่เหมือนเป๊ะนะครับ เพราะว่ามันเครื่องหมายมันสลับกันเนาะก็คือเราไม่สามารถบอกได้ว่า x ลบ3มากกว่า0นะ เพราะว่าตอนนี้ x ลบ3มันน้อยกว่า absolute x บวก1มันไม่ได้ถ่ายทอดอะไรกันแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะใช้นิยามให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้การดัดแปลงตามทฤษฎีบทให้ดูด้วย ซึ่งสุดท้ายก็ต้องแยกกรณีอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบนิยามก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเริ่มชินกับการใช้นิยามในการแก้อสมการที่มีค่าสัมบูรณ์แล้วนะครับ ข้อ 8 เนี่ย ถ้าผมใช้นิยามก็คือผมก็จะมีกรณีที่ ตัวในค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ0นะครับ แล้วก็กรณีที่ตัวในค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันน้อยกว่า0นะครับ เขียนเร็วเกินนะครับ x บวก1นะครับน้อยกว่า0โอเค เวลาตัวที่ในค่าสัมบูรณ์มากกว่าเท่ากับ0เราก็ถอดออกมาได้เลย มันก็จะเป็น x บวก1มากกว่า x ลบ3ซึ่งพอเอา x ตัดกันเนี่ยนะครับ มันก็ออกมาเป็น 1 มากกว่าลบ3ซึ่งเป็นจริงเสมอนะครับ เป็นจริง เสมอ ไม่ว่า x เป็นอะไรก็ตาม ก็แค่แสดงว่าในกรณีที่ x บวก1มากกว่าเท่ากับ0เนี่ย ยังไงก็คำตอบก็คือใช้ได้หมดนั่นเองนะครับ ดังนั้นคือเป็นจริงเสมออย่างเงี้ย มันก็เหมือนว่าคำตอบคือจำนวนจริงใดๆ แต่ว่าเราต้องเอามา intersect กับตรงนี้ด้วยนะครับงั้นคำตอบในกรณีนี้ก็คือ x มากกว่าเท่ากับลบ1นั่นเองนะครับ อันนี้เฉพาะในกรณีนี้นะ ต่อไป x บวก1น้อยกว่า0ครับ เราก็ถอดตัวใน absolute ออกมานะครับ ตัวนี้มันก็จะใส่ลบนะครับ ก็เป็นลบ x บวก1แล้วก็แก้ไปตามปกตินะครับ ก็เป็นลบ 2x นะครับ แล้วก็ มากกว่าลบ2แล้วก็เอาลบ2หารอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เป็น x น้อยกว่า1แล้วก็อย่าลืม intersect กับตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือ x น้อยกว่าลบ1มันก็เลยมีลบ1กับ1มี x น้อยกว่า1อันนึงนะครับ แล้วก็มี x น้อยกว่าลบ1อันนึง intersect กันก็คือน้อยกว่าลบ1นะครับ แล้วก็เราก็เอา2กรณีมา union กันนะครับ ก็คือมีน้อยกว่าลบ1กับมากกว่าเท่ากับลบ1ตรงนี้น่าจะดูออกเนาะก็คือมันชนเชื่อมกันพอดีนะนั่นก็เลย จากเปิดลบ infinity มาลบ1แล้วก็จากลบ1ไปเปิด infinity เนี่ยก็เลยเป็นได้อันนี้นะครับ คือได้จำนวนจริงใดๆเลยนะครับ ตอบตามนี้นะครับ นี่คือการใช้นิยามนะครับ ต่อไปถ้าผมใช้การดัดแปลงตามทฤษฎีบทให้ดูบ้างนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากใช้ทฤษฎีบทเนี่ยมันจะต้องดัดแปลงใช้ยังไงเหรอมันถึงจะได้ สุดท้ายก็คือต้องแยกกรณีนั่นเองนะครับ เช่นข้อ 8 นะครับ ถ้านะครับ กรณีที่ 1 เนี่ย ผมบอกว่าถ้า x ลบ3นะครับมันน้อยกว่า0นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า 0 อยู่แล้วเนี่ยแสดงว่ายังไง absolute value ของมันเนี่ยคือมันยังไงมากกว่าเท่ากับ0แล้ว0มากกว่า x ลบ3เพราะฉะนั้นเนี่ย absolute x บวก1มันจะมากกว่า x ลบ3อยู่แล้วนะครับ ก็คือแสดงว่าถ้า x ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือได้คำตอบเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันคือน้อยกว่า 3 แสดงว่าเซตคำตอบในกรณีที่ 1 ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือน้อยกว่า3เราตอบได้เลย กรณีที่ 2 ก็คือ เวลา x ลบ3เท่ากับ 0 หรือ x เท่ากับ3เนี่ยเราก็นั่งตรวจโดยตรงนะครับว่า absolute x บวก1ก็จะเห็นว่ามันคือ 4 แล้วมันก็มากกว่า x ลบ3นั่นเอง เพราะ x ลบ3คือ 0 ก็เลยกรณีนี้ก็คือ 3 ก็ใช้ได้อีก แล้วก็กรณีที่ 3 นะครับ เราก็ แก้ไปตามปกติได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันมี absolute x บวก 1 มากกว่า x ลบ3เนี่ย เราก็มองเป็น absolute x มากกว่า a ก็เลยถอดออกมาเป็น x นะครับ มากกว่า a union กับ x บวก x น้อยกว่าลบ a อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ แล้วอันเนี้ยมันกลายเป็น 1 มากกว่าลบ3ซึ่งเป็นจริงเสมอ พอเป็นจริงเสมอก็คือเซตคำตอบคือจำนวนจริงใดๆ ดังนั้นตรงนี้จริงๆไม่ต้องแก้ก็ได้นะ เพราะสุดท้ายเราเอามา union กันดี ก็เลยคำตอบเฉพาะตรงนี้เป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วเราต้อง intersect กับตัวนี้ด้วยนะครับ คือมากกว่า 3 นะครับ intersect กันก็เลยออกมาเป็นมากกว่า 3 สรุปว่ากรณีแรกเนี่ยน้อยกว่า 3 ก็ใช้ได้ 3 ก็ใช้ได้ แล้วมากกว่า 3 ก็ใช้ได้ ดังนั้นเราเอา 3 กรณีเนี้ย มา union กันมันก็จะตอบเป็นจำนวนจริงใดๆอยู่ดีก็คือตามนี้นะครับ ก็เลยจบข้อ 8 ข้อ 9 นี่มันเป็น absolute x มากกว่าเท่ากับ absolute x ลบ1เวลามี absolute 2 ข้างเนี้ยมันก็ง่ายกว่าเดิมตรงที่ว่าที่ผมบอกไปว่าเรามีทฤษฎีบทอยู่แล้วว่า absolute a มากกว่าเท่ากับ absolute b เนี่ยก็ต่อเมื่อ a กำลังสองมากกว่าเท่ากับ b กำลังสองก็คือเรายกกำลังสองทั้งสองข้างได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องตรวจคำตอบเพราะว่าอย่างนี้อันนี้มัน equivalent กันอยู่แล้วในภาษาคณิตศาสตร์นะ ดังนั้นก็ออกมาเป็น x กำลังสองมากกว่าเท่ากับ x ลบ1ยกกำลังสองนะครับ แล้วเราก็แก้อสมการนะครับเป็น ก็คือย้ายมาลบเนี่ยนะครับ เป็นอสมการตามปกติแล้ว แล้วก็ใช้สูตรหน้าลบหลังหน้าบวกหลังนะครับ x ลบ x บวก1 x บวก x ลบ1นะครับมากกว่าเท่ากับ0แล้วก็อันแรกเป็น 1 ก็หายไปก็เหลือแค่ 2x ลบ1มากกว่าเท่ากับ0อันนี้แก้ธรรมดาได้ละนะครับ ก็คือ x มากกว่าเท่ากับ1ส่วน2ก็คือตอบได้เลยว่า เซตคำตอบคืออย่างนี้นะครับ มากกว่าเท่ากับ1ส่วน2ไป infinity ตามนี้นะครับ ก็สรุปว่าเราเสร็จข้อ 789 แล้วนะครับ ต่อไปข้อ 10 ถึง 12 บ้างนะครับ ข้อ 10 ก็มีค่าสัมบูรณ์ทั้งสองข้างอีกแล้วนะครับ คือจริงๆ โดยทั่วไปเนี่ย ทฤษฎีบทที่เราใช้ก็คือสำหรับทุก x y ที่มากกว่าเท่ากับ0นะครับ x มากกว่า y ก็ต่อเมื่อ x กำลังสองมากกว่า y กำลังสองก็คือเวลารู้ว่าเป็นบวกทั้งคู่หรือ0ก็ได้ด้วยเนี่ยนะครับ เวลามากกว่าเท่ากับ0เนี่ยเรายกกำลังสองทั้งสองข้าง แล้วก็มันก็ยังได้อสมการที่ภาษาคณิตศาสตร์เรียกว่า equivalent กับอันเดิมนะครับ แล้วแม้ว่ามันจะเป็นมากกว่าเท่ากับก็ใช้ได้นะครับ น้อยกว่าก็ใช้ได้ น้อยกว่าเท่ากับก็ใช้ได้นั้นอย่างเช่นข้อ 10เนี่ยเวลามันมี absolute ทั้งสองข้าง ก็คือมันมากกว่าเท่ากับ0ทั้งสองข้างเนี่ยเราก็เลยยกกำลังสองทั้งสองข้างได้นะครับ โอเค มาดูข้อ 10 เลยนะครับก่อนยกกำลังสองเดี๋ยวผมคูณให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ ก็จะเป็น 2x บวก4น้อยกว่า x บวก3อย่างนี้ แล้วก็ยกกำลังสองก็เป็น 2x บวก4ยกกำลังสองน้อยกว่า x บวก3ยกกำลังสองแล้วก็ย้ายมาลบนะครับ แบบนี้ น้อยกว่า0โอเค ต่อมาก็คำนวณต่อนะครับ อันนี้หน้าลบหลังหน้าบวกหลังเสร็จแล้วก็ออกมาเป็น x กับ 1 อย่างนี้ อีกอันก็จะเป็น 3x บวก7นะครับ ตอนนี้ข้างหนึ่งเป็น 0 ข้างหนึ่งแยกตัวประกอบแล้วเนี่ย เราก็เขียนเส้นจำนวนได้ตามปกติลบ7ส่วน3ลบ1นะครับ แล้วก็เขียนเครื่องหมายบวกลบสลับกันนะครับ บวกลบบวกแล้ว แล้วก็เอาน้อยกว่า0มาตอบก็คือตรงนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อ 7 ก็คือเปิดลบ7ส่วน3เปิดลบ1นั่นเองนะครับ ตามนี้ ต่อไปมาดูข้อ 11 นะครับ ข้อ 11 ก็เหมือนกันนะครับ มันเป็นบวก มันเป็นมากกว่าเท่ากับ0ทั้งสองข้างเนี่ยนะครับโจทย์ก็คือผมเอา 3 คูณเข้าไปเลยนะ โจทย์คือตรงนี้นะครับ3คูณ absolute x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ absolute x บวก6ผมเอา 3 คูณเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น 3x ลบ6นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ x บวก6อย่างนี้ เรายกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ 3x ลบ6ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ผมย้ายมาลบเลยนะครับ ก็คือ x บวก6กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ0แล้วก็ใช้สูตรหน้าลบหลัง <coughs> หน้าบวกหลังนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ0อันแรกก็คือออกมาเป็น 2x ลบ12 อีกอันออกมาเป็น 4x นะครับผมดึง 2 ออกมากับ 4 ออกมาเนี่ย มันก็จะเป็น 8 แล้วเหลือ x ลบ6กับ x นะครับ จะเอา 8 ทั้งสองข้างก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไง 8 เป็นบวกอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไร แล้วก็เขียน 0 กับ 6 ลงเส้นจำนวนนะครับ ก็คือตัวพวกนี้ก็คือมาจากที่จำนวนที่ทำให้แต่ละพจน์เป็น 0 จากนั้นก็เขียนเครื่องหมายบวกลบสลับกันนะครับ บวกลบบวก แล้วเราต้องการน้อยกว่า 0 ก็คือตรงนี้ เอาเท่ากับ 0 ด้วยก็คือระบายตรงนี้ 0 กับ 6 นะครับ ก็เลยตอบเป็นช่วงปิด 0 6 นั่นเองนะครับ ตามนี้ ต่อไปข้อ 12 นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามการเฉลยแบบฝึกหัดข้ออื่นหรือว่าเนื้อหาทางคณิตศาสตร์อื่นๆนะครับ2คูณ absolute 2x ลบ1มากกว่า3คูณ absolute x บวก1ผมเอา2คูณเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น 4x ลบ2นะครับ เอา3คูณเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น 3x บวก3เขียนผิด แบบนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ยกทั้งสองทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ย้ายมาลบเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะละอย่างนี้ พอยกกำลังสองทั้งสองข้างย้ายมาลบมาอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วก็ใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับ หน้าลบหลังนะครับ 4x ลบ2ลบ 3x ลบ3แล้วก็ 4x ลบ2บวก 3x บวก 3 มากกว่า0นะครับ แล้วก็คำนวณต่อเป็น x แล้วก็ลบ5นะครับ กับ 7x บวก1แล้วก็เขียนเส้นจำนวนก็มีลบ1ส่วน7กับ5นะครับ ใส่เครื่องหมายบวกลบสลับกัน แล้วก็เราต้องการบวกนะครับ ก็เอาตรงนี้มาตอบ ก็เลยออกมาเป็นลบ infinity นะครับลบ1ส่วน7 union กับ 5 ไป infinity นะครับ ซึ่งก็คือ ตาม ที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จบการเฉลยข้อ 12 นะครับ เดี๋ยวข้อ 13 เป็นต้นไปผมก็จะใส่ไว้ในคลิปถัดไปนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ